ปีนี้เนี่ยทางทีมงานสรุปว่าอย่าเหนื่อยแข็งแรงกว่าเดิม <laughs> ปีที่แล้วนี่จะติดเตียงมากกว่านี้นะครับก็แสดงว่าการเยี่ยมเยือนของสภาการศึกษาและทีมงานเนี่ย น่าจะให้กำลังใจอย่าเหนื่อยจน ทำให้มีความสุขมากขึ้นนะครับทำให้ปีนี้มาเลยสดใสนะครับ ครับ การมาคราวนี้ครับมีสภาการศึกษาจังหวัดกระบี่มูลนิธิศรีผ่องนางกีผู้กาวลวนนะครับ แล้วก็มี เหล่ากาชาด จังหวัด มีสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยที่ว่าการอำเภอลำทับนะครับ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกระบี่โรงพยาบาลกระบี่นครินทร์ แล้วก็คณะสื่อมวลชนนะครับ
สมัยนั้นยุคนั้นก็ยุค เบบี้บูมเหมือนกันแหละตอนนั้น แต่ละคนนี่12คนบาง10คนบางพอผมนี่มี11คน นะแต่เหลือ8แล้วมากราบเยี่ยมคุณยาย ทราบว่าคุณยายเนี่ยมีอายุตั้ง103ปีแล้ว นะจะมาศึกษาแล้วว่ายายอยู่พลือกินพลือถึงอายุยืนยาวแล้วหน้าตาสดใสแบบนี้ สมัยก่อนคงจะเป็นนางงามเหมือนกันเลยนะครับนะ <laughs> อยากจะ ขอพรจากคุณยายนะให้ลูกหลานที่มาเยี่ยมมาให้กำลังใจนี่ให้อายุยืนยาวเหมือนคุณยายนะครับ
ได้ความปรารถนา ทุกสิ่งทุกอย่าง
ท่านชวนนี่คือเหมือนพ่อคนที่สองพอท่านเลี้ยงดู มาตั้งแต่สมัยที่รับราชการใหม่ๆก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะทุกท่านที่ว่ามาให้โอกาสแม่ที่ว่าให้กำลังใจโดยเฉพาะกำลังใจของท่านนี่ท่านจะได้กำลังใจมากถึงทุกคนถ้ามีกำลังใจดีสุขภาพกายดีสุขภาพจิตดีจะอายุยืนนะคะ ก็ขอบคุณในโอกาสนี้ทุกคนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะโดยเฉพาะท่านชวนนี้อายุยืนนานๆการนับว่าลูกเป็นคน ต่อมาก็ได้นะคะเพราะว่าลูกก็เคารพท่านตลอดมาค่ะ
ได้ อายุยืนไงลูก
ครับครับ ได้พรนั้นประเสริฐเลยวันนี้ <laughs> ครับ คุณยายรวย แล้วก็ญาตินะครับ โดยเฉพาะผู้ที่มาให้กำลังใจให้ความอบอุ่นและก็ให้ความรักกับคุณยายรวยในวันนี้นะครับคุณยายรวยนี่ก็เป็นแบบอย่างที่ดีของคนกระบี่ได้มาทับสร้างเมืองนี้จนกระทั่งว่าจะเดินขึ้นมาเป็นลำดับ แล้วก็ นอกเหนือจากนั้นแล้วก็คงจะเป็นตัวแทน ของชาวจังหวัดกระบี่ที่เชื้อเชิญให้คนมาเที่ยว มาอยู่ในจังหวัดกระบี่ของเรานะครับ คุณยายก็เป็นคนหนึ่งนะครับ ในการที่จะช่วยกันสร้างบ้านสร้างเมือง เพราะนั้นลูกหลานพวกเรานี่อยู่กันอย่างสุขสบายก็มากราบ ขอบคุณคุณยายนะในครั้งนี้คุณยายก็ยัง แข็งแรงอยู่เลย ในวันนี้นะในนามของสภาการศึกษาจังหวัดกระบี่และก็ในนามของ คลังสมอง ก็ขอขอบคุณ คุณยายที่ได้ให้โอกาสและก็ขอขอบคุณหน่วยงานต่างๆนี่นะที่มากันโดยใจเต็มเปี่ยม ในการมาให้ ความอบอุ่นกับคุณยาย แล้วก็ให้คุณยายมีความสุขตลอดไปนะครับ หน่วยงานต่างๆที่มานี่ก็ได้รับความขอบคุณจากสภาการศึกษาและก็คลังสมองด้วยครับ